สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนนะครับ กลับมาอยู่กับพี่พีในอาร์คบูตอน วันนี้นะครับพี่จะขอใช้คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปถามไปตอบมา เอ้ย ถามมาถามไป เอ้ย ถามไปถามมา เอ้ย ถามมาตอบไป เอ้ย ถูกแล้ว เป็นไงครับผม ได้ไหมครับ <laughs> โอ้ ไม่ขำกันเลยเหรอครับ <laughs> อุตส่าห์คิดตั้งนาน โอเคครับผม นั่นแหละ เนื่องจากช่วงนี้นะครับ มีน้องมาถามคำถามในช่องพี่บ่อยมากเลยในคอมเมนต์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำถามซ้ำๆกันนะครับผม พี่ก็เลยขอมัดรวมคำถามมาไว้ในคลิปนี้เลยนะครับ พี่จะเลือกคำถามที่น่าตอบนะครับ แล้วก็คำถามที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆคนอื่นด้วย อ่ะ ไปกัน <laughs> เออ อุตส่าห์เล่นมก <laughs> เล่นมุก เล่นมุกไวยพจน์เพชรพืชอ่ะ โอเค ไม่ขำก็เลยเนาะ ขอโทษนะน้องนะ วันหลังไม่เอาละ ช่องเราคือไม่ฝืนไง ไม่ฮาก็ไม่ฝืน อ่า โอเคนั่ง คำถามแรกนะครับ คำถามที่มีคนถามเยอะที่สุดก็คือ พี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรครับ เออ ก็คือ พี่ใช้โทรศัพท์รุ่น Realme หก Pro นะครับผม พี่ซื้อมาเพื่อจะมาเริ่มทำช่องนี่แหละ เริ่มมาคิดว่า เอ๊ะ เราเป็นคนทำงาน ที่มีเวลาประมาณนี้ เราอยากทำ YouTube เราจะทำอะไรได้บ้าง และเรามีอะไรเนาะ พี่ก็คิดว่าพี่ชอบเล่นเกม Ark พี่มีมือถือ พี่ก็สามารถทำช่องได้ พี่ก็เลยเริ่มดูมือถือที่มันคุ้มค่าที่สุดกับเงินที่เสียไปนะครับ ก็เลยได้ Realme หก Pro มาที่ ซี พี ยู Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แบต สี่พันสามร้อย มีระบบชาร์จเร็ว แล้วก็หน้าจอก็สวยมากนะครับ อย่างที่น้องเห็นเนาะ ไม่แน่ใจว่าพี่ปรับเป็นอะไร เดี๋ยวพี่ปรับเป็น High แล้วกันเนาะ อ่า พี่ปรับเป็น High อยู่แล้ว เอา Resolution สูงสุดไปเลย ปรับ นี่ โอเค มาดูว่ามันจะแหลกแค่ไหนนะครับ มันก็มีแหลกบ้างแหละ เพราะว่าทรัพยากรเริ่มเยอะขึ้นเนาะ ราคาตอนซื้อนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ แต่ปัจจุบันพี่ไปดูใน Lazada มา มันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับ แต่ไม่ต้องถึง เจ็ดพันแปดร้อย บาทก็เล่นได้นะครับน้อง ประมาณแรมสี่ขึ้นไปก็สามารถเล่นออฟไลน์ได้แล้วเนาะ โอเค คำถามแรกผ่านนะครับ พี่ใช้ Realme หก Pro นะครับผม ต่อมาคำถามเรื่องของการฟาร์มแอมเบอร์ยังไงให้ได้เร็วนะครับ จริงๆพี่เคยทำคลิปไว้ที่ อี พี ห้าสิบเอ็ด ของซีรีส์ของเจ้าฮูคีแล้วนะ แต่ว่าไม่เป็นไร น้องถามมาพี่ก็ตอบไปนะครับผม แล้ววันนี้จะมาเพิ่มเติมในการสอนวิธีแก้บั๊กที่มันขึ้น ศูนย์ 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 ด้วยนะครับผม อ่ะ ก่อนอื่นสำหรับน้องที่ยังไม่เคยรู้วิธีการฟาร์มแอมเบอร์เลยนะครับ เรามาเริ่มกันตรงนั้นเลยดีกว่า โดยปกติแล้วนะครับ เกม ARK ของเราจะให้ดูโฆษณา ข้างล่างนี้ที่เป็นรูปโดโด้เนี่ยนะ อ่า ดูหนึ่งครั้งนะครับ โดยที่น้องไม่ได้เป็นสมาชิก หรือว่าเป็นไพมอแพทเนี่ย น้องจะได้ครั้งละสองแอมเบอร์เนาะ แต่ด้วยความที่พี่สมัครไพมอแพทไปนะครับ ก็คือสมาชิกรายเดือนน่ะ พี่ดูหนึ่งครั้ง พี่จะได้สามเม็ดนะครับ ที่พี่เคยสอนไปนะครับ คือการเปลี่ยนวันที่ อย่างเช่น ถ้าวันนี้พี่มีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมง พี่ก็จะมัดรวมหนึ่งชั่วโมงนั้นมารับแอมเบอร์ของทั้งวันเลยนะครับ โดยปกติแล้วความจริงก็คือเราต้องรับทุกๆสิบห้านาที เราถึงเข้าไปรับหนึ่งครั้งนะครับ แต่เราไม่มีเวลามานั่งรับทุกๆสิบห้านาที พี่ก็เลยใช้การเปลี่ยนเวลานะครับ เปลี่ยนเวลาให้มันเร็วขึ้นทุกๆสิบห้านาที เพื่อที่จะได้รับแอมเบอร์ภายให้เสร็จหนึ่งวันภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่ะ มาเริ่มกัน สมมุติว่าพี่จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่สิบสี่นะครับ พี่จะเริ่มตั้งแต่เวลา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลย จริงๆพี่ไม่ได้รับมาหลายวันแล้วล่ะ แต่พี่จะอธิบายเพิ่มเติมว่าทำไมพี่ถึงไม่ย้อนไปให้มันไกลกว่านั้นนะครับ เข้ามาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็คลิกคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ วันและเวลานะครับ จากนั้นให้น้องปิดคำว่าเวลาที่จัดเตรียมเครือข่ายนะครับ สำหรับ iOS พี่ไม่แน่ใจนะครับ ก็พี่คิดว่าน้องที่ใช้ iOS ก็คงจะเข้าใจแหละว่า iOS จะเป็นคำว่าอะไรนะครับ จากนั้นเราก็มาตั้งเวลานะครับ โดยการที่เราตั้งเองเลยเนาะ พี่จะกลับไปที่ ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลยนะครับ อ่า จากนั้นเราก็ถอยหลังกลับเข้าเกมเลยครับผม ทีนี้เรามาเริ่มดูโฆษณากันนะครับผม เริ่มดูเลย อ่า เห็นไหมครับผม ก็คือพอเราดูจบปุ๊บ ก็จะมีแอมเบอร์เด้งขึ้นมาสองเม็ดนะครับ สามเม็ดนะของพี่อ่ะ อ่า แล้วถ้าเกิดเราเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ มันจะให้รออีกสิบห้านาทีถึงจะสามารถทำซ้ำได้นะครับ แต่พี่ใช้เทคนิคการเปลี่ยนวันที่ ไม่ใช่เปลี่ยนวันที่ เปลี่ยนเวลา อ่า ก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็เข้าที่ฟันเฟืองตรงนี้ ทำเหมือนเดิมครับผม แต่เลื่อนเวลาเพิ่มขึ้นไปอีกสิบหกนาทีแล้วกัน เราเผื่อเผื่อไปหนึ่งนาทีเนาะ เขาให้เขาตั้งเวลาสิบห้า แต่เราจะเผื่อไปที่สิบหกนะครับ ตอนนี้มันเป็นศูนย์หนึ่งอยู่เนาะ อ่า อันนี้ชั่วโมงไม่เกี่ยวเว้ย ลืมไป ไปที่สิบเจ็ดแล้วกัน อ่า เมื่อกี้มันหนึ่งเนาะ บวกสิบหกก็เป็นสิบเจ็ด ย้อนกลับไปนะครับ เราไปดูกัน คลิกขึ้นมา อ่า นี่ พี่อยากให้มันเจอแบบนี้นะครับ อ่ะ ได้ได้น้อง มันทำงานช้า บางครั้งมันก็จะมีโฆษณาเด้งให้เราดูนะ บางครั้งมันก็จะให้แอมเบอร์มาเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่จังหวะ มีอยู่แปดสิบเอ็ดเม็ดนะครับ เดี๋ยวเราดูอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นแปดสิบสี่เนาะ เดี๋ยวขอสาธิตอีกรอบหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมตั้งค่าเพิ่มเติมวันที่และเวลา ตั้งเวลาใหม่อีกสิบหก สิบเจ็ดนาที สิบเจ็ดบวกสิบเจ็ดเป็นสามสิบสี่เนาะ อ่า สามสิบสามดิ เพราะเราต้องบวกสิบหก กลับไปดูโฆษณากัน เอา เอารอดูครับผมว่ามันจะให้ไหมหรือมันจะบั๊ก พี่อยากให้มันบั๊กไงพี่จะได้สอนน้องแก้เนาะ บั๊กไหมเนี่ย เดี๋ยวลองปิดเปิดใหม่ดิ อ่ามันน่ามันน่าจะบั๊กแล้วครับน้อง นี่นะครับปัญหา คำถามต่อมาคือทำไมของผมมันขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับพี่ก็คือมันไม่สามารถดูได้เนาะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับวิธีแก้นะครับน้อง เอามาพูดถึงก่อนว่าทำไมมันเป็นปัญหานะครับ ก็คือหนึ่ง น้องเปลี่ยนเวลา นานเกินไปอย่างเช่นวันนี้วันที่สิบสี่แต่น้องย้อนเวลากลับไปเมื่อวันที่สิบ สิบลงไปอ่ะประมาณวันที่สิบที่เก้าอย่างเงี้ยเกินสามวันนะน้อง ยิ่งนานมากเท่าไหร่นะครับปัญหาตรงนี้จะยิ่งมีโอกาสเกิดสูงนะครับ สาเหตุที่สองนะครับก็คือเน็ตน้องไม่เสถียร ซึ่งถ้าน้องใช้ ไวไฟ อ่ะปัญหามันจะไม่ค่อยเกิดนะ หรือถ้ามันเกิดมันก็คือเหตุสุดวิสัยที่ทางเกมมันเป็นของมันอยู่แล้วนะครับส่วนหนึ่งเป็นจากระบบเกมแต่สำหรับตัวเราอ่ะก็คือการที่เราย้อนเวลาหรือถอยหลังหรือเดินหน้ามากกว่าสามวันที่พี่สังเกตดูนะครับ วิธีแก้ก็คือ ให้น้องกลับไปปรับเวลาให้มาเป็นปัจจุบันนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้ไหม อ่าเราเปิดเวลาที่จัดเตรียมเครือข่ายเลยนะครับเปิดให้มันกลับมามันจะเด้งมาเวลาปัจจุบันเนาะ แล้วกลับไปดูนะครับว่ามันจะหายไหมนะ อ่าเห็นไหมน้อง มันหายนะครับ แต่กรณีนี้บางครั้งก็ไม่หายนะครับถ้าไม่หายก็แค่ออกเกมเข้าใหม่อีกทีหนึ่งดูว่าจะหายไหมถ้าไม่หายอีกก็ปล่อยมันครับผมทำใจรอเวลาสักพักหนึ่ง มันก็จะกลับมาเองนะ โอเคเนาะเราสามารถย้อนไปเป็นวันเมื่อวานก็ได้นะครับก็คือวันที่สิบสามเวลาศูนย์ศูนย์แบบนี้ แล้วก็ไล่รับมาเรื่อยๆพอถึง พอถึงรอบเที่ยงคืนที่มันต้องเปลี่ยนวันที่เป็นวันที่สิบสี่แล้วก็เปลี่ยนวันที่ด้วยเนาะ นึกออกไหมครับโอเคเนาะ อ่ะตรงนี้พี่จะผ่านนะครับ ต่อมา ให้พี่อะไรนะ สอนรีดันเจี้ยนโอเคครับผมงั้นเราไปสอนรีดันเจี้ยนกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่เสาแดงแล้วกันครับผม โอเคครับต่อมานะครับพี่ครับพี่ครับสอนรีดันเจี้ยนหน่อยครับ งั้นเรามาดูกันครับผมรีดันเจี้ยนรียังไงนะครับ เปิดหน้าตาดันเจี้ยนขึ้นมาก่อนเลยณปัจจุบันนะครับดันเจี้ยนอย่างที่น้องเห็นอันบนสุดนะครับจะเป็นไซเบอร์ทูธรองลงมาจะเป็นแมงมุมและล่างสุดจะเป็นบีเวอร์นะครับ ในสถานการณ์ปกตินะครับที่ไม่ได้มีอีเวนต์นะ หากทำการย้อนด้วยวิธีที่พี่กำลังจะสอนอยู่นี้นะครับ ก็คือ เราจะย้อนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็คือระหว่างวันอังคารที่แล้ว ถึงวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ น่าจะวันที่วันที่สามถึงวันที่สิบหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ เมื่อเราย้อนไประหว่างวันที่นั้นนะครับ สมมุติเราย้อนไปวันที่สี่แล้วกัน ดันเจี้ยนที่เป็นรูปไซเบอร์ทูธนะครับ มันจะหายไป มันจะกลายเป็นดันเจี้ยนแมงมุมอยู่บนสุดนะครับ ลงมาก็จะเป็นบีเวอร์ ลงไปจากนั้นอีกก็จะเป็นแมงปอนะครับ แล้วถามว่าเราย้อนไปทำไม ก็คือถ้าเราย้อนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จะทำให้ดันแมงมุมอยู่ข้างบน และดันแมงมุมนะครับ จะไม่เสียแอมเบอร์ในการเข้านะ อ่า จากตอนนี้นะครับ เสียห้าแอมเบอร์ใช่ปะมันก็จะไม่เสียแอมเบอร์นะครับ และก็จะสามารถไปฟาร์มของเทค จากในห้องของแมงมุมได้อีกนะครับ รวมถึงสัตว์ต่างๆที่อยู่ในดันเจี้ยนนั้นด้วย อย่างเช่นน้องอยากได้นก ซึ่งดันเจี้ยนไซเบอร์ทูธมันไม่มี น้องก็ย้อนเวลาไปเมื่อแมงมุมนะ อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่านะ พี่แค่ยกตัวอย่าง ไม่ใช่ย้อนไปไม่เจอนกมาว่าพี่อีก โอเค นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวพี่จะลองย้อนให้ดูหนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าดันเจี้ยนอันนี้มันจะแตกต่าง เพราะว่ามันมีอีเวนต์ อ่า วันนี้วันที่สิบสี่นะ เหมือนเดิมครับผม วันที่และเวลาปิดจัดเตรียมเครือข่ายนะครับ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่แทนนะครับ วันพุธวันอังคาร พี่จะเปลี่ยนไปเป็นวัน วันจันทร์ที่เก้าแล้วกันนะครับ อ่า กลับไปเปิดดันเจี้ยนกันใหม่ อ่า อันนี้นะครับผม พี่ลองเข้ามาแล้วล่ะ มาอธิบายเพิ่มเติมก็คือ จริงๆแล้วที่พี่พูดเมื่อกี้เป็นดันแมงมุมใช่ไหมครับ แต่เขาเอาดันแมงมุมออกไปแล้ว ไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรนะครับ เขาเอาดันแมงมุมกับดันฮาโลวีนออกไป ทำให้ไม่สามารถย้อนมาปุ๊บแล้วเจอดันแมงมุมได้ มันก็จะเป็นกลายว่ากระเถิบดันบีเวอร์ขึ้นมาแทนนะครับ จากที่ไม่เสียแอมเบอร์ก็กลายเป็นเสียแอมเบอร์ห้าแอมเบอร์นะครับ เพราะสถานการณ์นี้มันไม่ปกตินะครับ ก็คือมันมีอีเวนต์เขาเอาออก มันก็เลยต้องมีการกระเถิบเลื่อนมาตามลำดับนะครับผม โอเคเนาะ ก็แค่เปลี่ยนเวลาที่ไปเป็นรอบเวลาของช่วงที่ดันเจี้ยนนั้นมันมานั่นเอง เข้าใจนะครับ วิธีรีก็คือการเปลี่ยนวันที่นั่นแหละ จบ ต่อไปคำถามถัดไปเลย โอเคครับ คำถามถัดมานะครับ ก็คือพี่ครับ ทำไมผมตายแล้วของตก ทำไมพี่ตายแล้วของไม่ตกนะ แล้วก็พี่สอนเล่นสอง ไอ ดี หน่อยนะครับ แล้วอีกหนึ่งคำถามก็คือ ทำไมผมเซฟใส่ในคลาวไม่ได้เนาะ สามคำถามนี้นะครับ พี่ขอมัดรวมไว้ในคำตอบนี้เลยแล้วกัน ก่อนอื่นนะครับ เปิดกระเป๋าขึ้นมา จากนั้นนะครับ กดที่ตั้งค่านะครับ เรื่องแรกก็คือการที่น้องเซฟในคลาวด์ไม่ได้นะครับ อย่างเช่นในออฟไลน์เนี่ย เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆ ทรัพยากรมากขึ้น สัตว์มากขึ้นนะครับ ไฟล์มันก็จะใหญ่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนที่เรากดเซฟในคลาวด์อ่ะ มันจะขึ้นว่าประมาณว่า ดิสเล็กไฟล์มันใหญ่เกินไป คุณควรจะบีบอัดไฟล์ก่อน ประมาณนั้นเนาะ วิธีแก้คือให้น้องกดคำว่า tidy save นะครับ เนี่ยเป็นวิธีเดียวกับการเสกสัตว์แหละ อันนี้คือการใช้งานที่ถูกต้องของมันนะ จริงๆมันไม่ใช่มีไว้เสกสัตว์นะครับ มันคือการบีบอัดไฟล์ก็คือ สัตว์ที่อยู่พ้นระยะสายตาเราไปประมาณนั้นนะ ที่พี่มโนเอานะ มันจะหายไปนะครับ มันจะเอาไว้เฉพาะทรัพยากรที่เรามองเห็นได้ด้วยตาของตัวละครเราเนี่ย เออ ที่ไม่อยู่ไกลกว่านี้มันจะหายไปทำให้ไฟล์ในแมปนี้เล็กลงนะครับ มันก็จะให้เราสามารถเซฟในคลาวด์ได้นั่นเอง อ่า จากนั้นเดี๋ยวไปกด manual save อีกทีหนึ่ง ลืม อ่า จากนั้นนะครับ กดคำว่า Play Ark นะครับ แล้วตรงด้านล่างของหน้าต่างซ้ายมือนะครับ กับคำว่า Manage Save Data เนี่ย คลิกขึ้นมานะครับ ล่างสุดนะครับ มันจะคือ Cloud Data เนาะ มันคือการเซฟออนไลน์นั่นเอง สำหรับน้องที่ต้องการจะเปลี่ยนเครื่องมือถือไปเล่นในเครื่องอื่นน่ะ ก็คือต้องเซฟตรงนี้เนาะ อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้นะครับ ถ้าไฟล์มันใหญ่เกินไปอ่ะ ถ้าเรากดคำว่าเซฟอันหลังสุดเนี่ย มันจะขึ้นประมาณว่า ดิสเล็กไฟล์ไม่สามารถเซฟได้ประมาณนั้นก็คือแก้ไขด้วยการกด Tidy Save นะครับ อ่า อันนี้มันได้ไง พี่ก็กดเซฟปกติเนาะ โอเคนะครับ ผ่านในเรื่องของการเซฟไฟล์ในคลาวด์ไม่ได้นะครับ ก็ทำแบบที่พี่บอก ต่อมาเรื่องของการเล่นสอง ไอ ดี นะครับ ก่อนที่น้องจะสร้าง ไอ ดี ใหม่นะ น้องจะต้องเซฟไฟล์ไว้ก่อนนะครับ ให้กดคำว่า local backup หนึ่ง local backup สอง local backup สาม นะครับ เซฟไว้อันไหนก็ได้นะครับ ถ้าไม่เซฟนะครับ หายนะครับ แซดเลยนะครับ บอกตรงนะ แซดนะ พี่ขอเซฟไปที่อันที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ local backup หนึ่ง จะเป็นไฟล์ของเจ๊จ๋านะ จากนั้นให้น้องลบคำว่าไอ้ก่อนคำว่า current save นะครับ current save คือเซฟปัจจุบัน เซฟของเจ๊จ๋าเนี่ยลบไปเลย อ่า accept เลยนะครับ เพราะว่าเราเซฟไว้ที่ local backup หนึ่งแล้วเนาะ ตอนนี้นะครับในเกมจะไม่มีข้อมูลปัจจุบันของเกมอะไรเลย เพราะเราทำการลบไปแล้ว เรากดออกครับ เข้าเกมปกติ มันจะมาให้เลือกโหมดนะครับ อ่า อันนี้คือการสร้างตัวละครใหม่ และเกี่ยวข้องกับคำถามที่บอกว่าทำไมผมตายแล้วของตก ถ้าน้องสังเกตในหน้านี้นะครับ จะเห็นว่ามันเลือกมาให้เลยนะ ก็คือ Survival ด้านซ้าย ด้านขวาจะเป็น Easy นะ ด้านขวาพี่ไม่ขอพูดถึงนะครับ เพราะเชื่อว่าน้องคงรู้อยู่แล้ว มันก็คือระดับความยาก Easy Medium Hard Brutal นั่นเอง ส่วนที่น้องของตกนะครับ เพราะน้องไม่ได้เปลี่ยนไปเป็น Crucio อันบนตรงนี้เนาะ คำว่า Survival เราอาจจะคุ้นตามากๆเลยสำหรับคนที่เล่นเกมแนวนี้เนาะ ก็คิดว่ามันไม่มีอะไร เกมมันเลือกให้แล้วก็เอาเลยประมาณนั้น แต่จริงๆแล้วนะครับ Survival ก็คือการตายแล้วของตกทุกสิ่งอย่างเลยนะ เราไม่ควรเลือกนะครับ ให้เราเลือกคำว่า Crucio ด้านบนนะครับ จะทำให้มันช่วย save blueprint save อาวุธ แล้วก็ save ชุดเกราะ นอกนั้นก็ยังเป็นพวก artifact พวกชิปของสัตว์พวกนี้ก็จะไม่ตกด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากนี้ การทำลายทรัพยากร เช่นบ้าน สิ่งก่อสร้างต่างๆที่เราสร้างไว้อะพอเรากดทำลายปุ๊บ มันก็จะคืนให้เรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่า อันนี้คือโหมด Crucio นะครับ รูปแบบ Crucio และการรูปรูปแบบ ส่วนโหมดระดับความยากก็จะเป็นด้านขวานะครับ น้องก็เลือกเอาเลย พี่แนะนำให้มา hard นะครับ สำหรับน้องที่เล่น easy หรือ medium อยู่อะ มา hard เลย มันดีนะครับ สัตว์ยิ่งเลเวลสูงอะมันยิ่งช่วยเราได้เยอะนะ ฟาร์มสอง <laughs> ฟาร์มสอง ฟาร์มของก็ใส่ของได้เยอะ เออ ไปกัดตัวไหนก็โหดดี วิ่งก็ไม่ค่อยเหนื่อย พี่บอกเลยเล่น easy อะลำบาก ลำบากกว่าเล่น hard อีก จะบอกให้ นี่นะครับคำตอบของคำว่าทำไมของตกไม่ตก ก็เพราะว่าน้องไม่ได้เลือก Crucio นั่นเอง น้องสามารถมาสร้างตัวละครใหม่แล้วก็เลือกใหม่ได้นะครับ โดยที่ไม่เสียตัวละครเดิม ถ้ายังเสียดายอยู่นะ อ่ะ พี่ขอเลือกประมาณนี้นะครับ ไปโหมด hard เลย แล้วกด New Game นะครับ มันก็จะเด้งมาที่ หน้าต่างสำหรับแต่งตัวละครนะ อ่า สมมติว่าพี่แต่งเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปในเกม เลือกจุดเกิดเข้าไปเลย ภาพสวยมาก ในขณะที่แบบว่าทรัพยากรยังไม่เยอะเนี่ย แบบเนี้ย มันจะไม่ค่อยแหลก แล้วก็ภาพก็จะสวยเป็นพิเศษนะ อ่ะสมมติว่าพี่เล่นไปเรื่อยๆแล้ว พี่ต้องการจะออกเนาะ และเรียกเจ๊จ๋ากลับมานะครับ ก็เข้ามาที่กระเป๋าตั้งค่า Manual Save นะครับ อย่าลืมกด แล้วก็กด Leave เอ อาร์ เค นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้น้องจงระวังให้หนักนะครับ น้องจงจำไว้ว่าตัวละครเมื่อกี้นี้ พี่จะตั้งชื่อว่าในใน B แล้วกัน ใน B เมื่อกี้นี้นะ พี่จะเซฟกับไว้ที่ local backup สาม นะครับ เพื่อให้มันห่างจาก backup หนึ่งนิดนึงนะ งั้นเดี๋ยวมันจะไปเซฟทับกัน ตอนนี้นะครับ ในเครื่องนี้ก็จะมีสองตัวละครแล้ว จริงๆน้องสามารถเล่นสามตัวละครก็ได้นะ ก็มาใส่ไว้ backup สองอีกอันหนึ่ง แต่พี่ไม่แนะนำนะ พอแค่สองอันน่ะ เรายังแยกประสาทไปไว้ถูกเลยว่าจะไปเซฟทับมันเมื่อไหร่นะ ต้องระวังให้มากๆนะ ทีนี้ก็ให้น้อง restore save เจ๊จ๋ากลับมานะครับ ก็คือเซฟหนึ่งใช่ป่ะ นั่นแหละ restore กลับมาปุ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วเข้าเกมก็จะเป็นตัวละครเจ๊จ๋าก็จะกลับมานะครับ และเมื่อน้องต้องการนาย A กลับมาอีกก็ไป restore save สามนั่นเอง งงไหม ไม่น่าจะงงเนาะ อ่ะเห็นไหมครับผม เจ๊จ๋ากลับมาแล้ว โอเค ปล่อยนาย A ไว้อย่างนั้นแหละ ไม่ได้ไปเล่นหรอก แต่พี่ก็ไปลบทิ้งเนาะ พี่จะเล่นเจ๊จ๋านี่แหละ เพราะพี่อยู่บูตอนแล้ว มันแล้ว สนุกแล้ว ผ่านนะตรงนี้นะ คำถามต่อมานะครับ ก็คือ แมงมุมถ้ำพิษจับได้ไหม อันนี้ด้วยความที่พี่อยากรู้เองนะ น้องก็ถามด้วยแหละ เพราะพี่ก็ไม่เคยจับ ก็น่าสงสัยอยู่นะ เพราะเลเวลมันสูงขนาดนั้นอ่ะ เออ ถ้าจับได้คงจะโหดน่าดู งั้นไปดูคลิปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ พี่ก็อยู่ที่ในถ้ำพิษเนาะ ตรงนี้นะครับ พี่ก็ตั้งใจว่าจะจับเจ้าตัวนี้นะ มันเรามาดูกันว่ามันจะจับได้ไหมนะครับ เนี่ย พี่กดยาคูณสิบแล้ว มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ อ่ะ แล้วยิ่งพี่กดเนื้อเน่านะ กลายเป็นว่าพี่กินเองเลยครับผม สรุปก็คือเราไม่สามารถจับแมงมุมหรือแมงป่องในถ้ำพิษได้นะครับ เราจะต้องฆ่าเขาแล้วไปจับข้างนอกอ่ะ อาจจะได้อยู่น้อง แต่ว่า skill ล่องหนเขาก็จะหายไปเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็สรุปว่าไม่ได้ครับผม โอเค รู้เรื่องนะ
โอเคครับ ก็จบกันไปสำหรับ สิบหก คำถามกับ สาม ตัวช่วยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> โอเคครับผม ไม่ฝืน ไม่ฝืน ก็หวังว่าทุกๆคำตอบที่พี่มีให้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับน้องๆเนาะ ปกติพี่ก็จะไล่ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถามก็นิดนึง ไม่ใช่ว่าพี่ทำคลิปจับนกยักษ์แบบเนี้ย มาพิมพ์ถามว่าพี่ครับนกยักษ์จับยังไงครับ แบบนี้พี่ก็แบบน้อยๆเหมือนกันนะ ว่าเราทำคลิปให้ดูแต่ไม่ดูอะ เรามาถามแบบนี้เนาะ เล่นเกมให้สนุกนะครับ เซฟก่อนแล้วก็ไปจับตัวนู้นตัวนี้ ถ้าไม่ได้ก็ re-save เนาะ ออฟไลน์เราได้เปรียบจะตายเนาะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ เอาไว้ได้เป็นเท่านี้เนาะ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับ